สวัสดีครับ วันนี้เฮากับมารับชมหมู พร้อมพูดคุยเรื่องอาหารครับ อาหารแม่ตั้งท้อง พอดีช่วงเพิ่นท้องบ่ ซื้อยีสต์ เอ้ย ซื้อมันกากมันสำปะหลังครับ มาหมักยีสต์ให้หมูน้อยกิน เลยไปให้หมูแม่ตั้งท้องกิน ผสมให้เพิ่นกิน คลอดลูกออกมาตาย 11 ตัวครับ คอกนั้น ตายเบิดลูกเพิ่น กินมันหมักยีสต์ ขนาดว่าเอามันมาหมักเอง บ่ใส่ปุ๋ยยูเรีย ก็ยังทำให้เพิ่นแท้งตายเบิดครับ มันหมักยีสต์ สำหรับคอกที่มันรอดกะ ลูกเพิ่นก็ยังบ่ใหญ่ รอดเหลืออยู่หกตัว คลอดเก้าตัว 10 ตัวครับ เป็นนำมันหมักยีสต์ อีกคอกหนึ่งกะหมูแคระ กินมันหมักยีสต์แล้วกะคลอดออกมาก็บ่รอด เหลืออยู่สี่ตัวครับ มันหมักยีสต์ ลูกหมูแคระผสมหมูป่า เหลืออยู่สี่ตัว ของหมักของดอง มันสำปะหลังของบ่ดีครับ เฮ็ดให้แม่หมูแท้งลูก คอกนี้ก็รอดมาแค่สี่ตัว แม่นี่แหละครับ แม่นี่คลอดออกมาลูกความโตใหญ่ ตายเบิด 11 ตัว คลอดก่อนกำหนดครับ เป็นเพราะกินมันนี่แหละครับ บ่ดีเด้อครับ มันหมักยีสต์ ทางที่ดีบ่ควรเอามาให้กิน อันนี้ก็กินหญ้าอาหารว่างครับ หมูไซส์นี้ก็คัดไว้เฮ็ดพันธุ์ครับ เหลือตัวผู้สองตัวเนาะ ที่เหลือเป็นตัวแม่เบิดครับ ไซส์ 10 นั่นก็ตัวแม่ ตัวผู้ก็ขายเบิด อันนี้เหลือปนอยู่สองตัว จ่งไว้แต่พันธุ์แคระ ป้าผสมแคระ เลี้ยงง่าย ตัวอ้วนๆ กินง่าย แต่พวกแดงๆ นี่ป้าผสม กินยากครับ บ่ค่อยอ้วน เอา มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ